สวัสดีครับพี่น้องครับ <laughs> อันวันนี้มาผู้เดียวครับ เนื่องจากที่สุดเราไปเที่ยวภาคเหนือ อยากไปหลายภาคเหนือหั่น <laughs> พอมีโอกาสมันก็เลยไปครับ ผู้ละ เขตรอยต่อระหว่างไทยพม่า <laughs> ตอนนี้ทางทีมงานกำลังติดต่อเพิ่นไปอยู่ครับ เพื่อจะได้เห็นบรรยากาศภาคเหนือ ว่าสิงามบ่งามก็ได้ <laughs> เราเพิ่นจะเข้าครับ เหตุที่ได้มาคุยน้ำพี่น้ำน้องมื้อนี้ก็ย้อนว่ามีแฟนๆหลายคน เพิ่นถามเข้ามาครับ ว่าเป็นหยังคือโพสต์คลิปหน่อยแท้ว่าซั่น บางคนมาโดนโดนส่วนสิได้เบิ่งหั่น <laughs> คือมันเป็นจังซี่หรอครับที่มันซ่าหั่น เพราะว่ากระบวนการผลิตคลิปเนี่ยมันเฮ็ดยาก มันก็เลยซ่าครับ ตะกี้เฮ็ดคลิปเสียงมันก็บ่เฮ็ดยากปานใดครับ ถ้าสมมุติว่าเฮ็ดผิดมันก็แก้ง่าย แค่อึดใจเดียวมันก็แก้ได้แล้ว แต่พอมาเฮ็ดคลิปภาพนี่ ถ้าเฮ็ดผิดหัน ต้องใช้เวลาโดนครับหลายชั่วโมงครับ กว่าจะมาแต่งหน้าใหม่ใส่เสื้อผ้าใหม่ เดินทางไปสถานที่หม่องเก่า มันก็ใช้เวลาหลายชั่วโมง ก็เลยส่งผลให้คลิปวิดีโอนี่ออกมาซ่า บางคนว่าเฮ็ดคลิปเสียงมันก็ม่วนอยู่ดอก แต่ว่ามันบ่คักเว้ยบ่เห็นหน้าพระสั้นเพิ่นว่าหั่น <laughs> มันก็เลยซ่าให้เห็นนี่แหละครับพี่น้องครับ อันตอนเฮ็ดคลิปเสียงนี่ได้มื้อละคลิปอยู่ใด เดือนหนึงย่างขี้ไล่ก็ได้อยู่ประมาณ20กว่าคลิปอยู่ครับ แต่พอมาเฮ็ดคลิปภาพนี่ คลิปหนึงนี่ใช้เวลาเป็น7มื้อ10มื้อพุ่นเด้ครับ สรุปว่าเดือนหนึงนี่ได้ประมาณ3คลิป4คลิปผู้ใดอย่างเก่งหั่น จักสิว่าจังไดบาดเนี่ย มันเป็นงานที่บ่ได้ดังใจครับ มันเฮ็ดแล้วบ่ได้ แต่เฮ็ดซ่าปานนี้ก็ยังออกมาบ่ค่อยดีอยู่ ผมว่าคลิปเสียงนี่มันมีเอกลักษณ์ของมันเด้ครับ มันม่วนไปอีกแบบนึงได้ผมว่าหั่น เพราะว่าเวลาเฮาฟังนี่ เฮาจะเห็นภาพในจินตนาการของเฮาได้ ม่วนไปอีกแบบนึงครับ เพราะว่าคลิปเสียงนี่ มันลื่นมันไหล มันซิกแซกได้หลายแง่หลายมุม ก็ย้อนว่าการผลิตคลิปเสียงนี่ มันเฮ็ดง่าย มันเดินเรื่องไปได้ทางเดียว คือบอกไปเลย แต่ว่าคลิปภาพนี่มันเดินสองแบบพร้อมกัน คือการเว้ากับการแสดง สองอย่างนี่ต้องมากลงโตกันเด้ครับแต่สองอย่างบ่ลงโตนี่เวลาเฮาเมืองแล้วมันก็สิค้างเกเรครับ มันบ่ม่วน คันว่าบ่เสือหั่นไปลองฟังเบิ่งใส่กันเด้อครับเด้อ ระหว่างคลิปเสียงกับคลิปภาพหั่น สิเห็นความแตกต่าง อันคลิปเสียงนี่มันสิลื่นไหลแล้วมันก็ลงโตกว่า สำหรับคลิปมีภาพนี่มันสิคือกกักจักหน่อย บ่ค่อยลงโตปานใด เนื่องจากว่ามันเฮ็ดยาก บ่ใช่ว่าบ่ฮู้เด้ครับทางทีมงานก็ได้ฮู้อยู่ แต่ว่ามันต้องจำใจเอาครับ เพราะว่าบางเทื่อนี่มันผลิตมาหลายมื้อแล้ว คันสิแก้นี่ก็ต้องใช้เวลา2มื้อ3มื้ออีก หาลางเทื่อมันก็ใจหายได้ ว่าสิโพสต์มื้อใดก็บ่ได้โพสต์จักเทื่อ แล้วยืดไปยืดไปยืดตลอด มันบ่แม่นมักง่าย แต่ว่ามันต้องจำใจเอาครับ สรุปแล้วนี่ก็สิบ่ทันเซาผลิตหรอกครับคลิปเสียงก็ได้ เพราะว่ามีหลายๆคนก็มักฟังอยู่ ผมก็เลยคิดว่าจังซี่ อาจสิเฮ็ดคลิปหลายๆแบบเอา คลิปเสียงก็แยกไปจังหนึงคลิปภาพก็แยกไปจังหนึง แล้วก็คลิปเว้าโน้หัวม่วนก็แยกไปจังหนึง ผู้ใดมักฟังจังไดก็เลือกฟังเอาเด้อครับเด้อบัดเนี่ยอย่าจมได้ <laughs> เพราะว่าบางเทื่อบางที่เราก็ต้องปรับปรุงเข้ากับสถานการณ์ครับ ตอนนี้มันยังบ่ทันเข้าที่เข้าทาง กำลังปรับปรุงอยู่ <laughs> เพิ่งได้ปีเดียวเนาะตั้งช่องก็ได้ นี่ล่ะมันก็เลยส่งผลให้งานออกมาช้า ย้อนมันเฮ็ดยากนี่ล่ะ บางเทื่อผมก็ลังเลอยู่ได เคยโพสต์มื้อละคลิป2คลิป เดี๋ยวนี้หัน10กว่ามื้อยังได้โพสต์คลิปนึงครับ <laughs> แสดงว่าเดือนนึงก็จะได้โพสต์ประมาณ3คลิป <laughs> โอ้ยจักสิว่าจังใด ขึ้นหลายผมก็ได้หาลังเทื่อหั่น <laughs> จักเสี่ยวจังใด คันเฮ็ดคลิปเสียงพี่น้องกับว่าอยากเห็นภาพ คันเฮ็ดภาพก็ซ่าจังซี่แล้ว อย่าจมเด้อบัดเนี่ย <laughs> การเปิดช่อง YouTube นี่ ว่าง่ายมันก็ง่ายว่ายากมันก็ยากครับ ถ้าเปรียบไปแล้วเนี่ยก็คือการออกรถนี่ล่ะ ผู้ใดผู้ใดก็สามารถออกได้เบิดรถหัน แต่ว่าผู้ใดสิไปรอดบ่รอดเท่านั้นล่ะครับ เพราะว่าการเปิดช่อง YouTube นี่มันเปิดง่าย แต่ว่าการลั่นงานการต่อเนื่องหันมันเฮ็ดยาก <laughs> อันที่แรกเนี่ยไม่ได้ตั้งใจว่าจะไม่เฮ็ดช่อง YouTube ให้เป็นทางการหรอกครับ เฮ็ดเล่นเฮ็ดม่วนซื่อๆแต่พอได้เฮ็ดไปเฮ็ดมาแล้วหัน มันก็เลยได้เฮ็ดอีหลีซะแล้วบัดเนี่ย มันเศร้าบ่ได้ซะแล้ว <laughs> บัดนี้มีบางคนถามว่าอัน เป็นหยังคือบ่นักแสดงหลายๆเนี่ยพ่อใหญ่แฮกว่าซั่น คือเล่นอยู่คนเดียวสองคนหนึ่งว่าซั่น คือมันเป็นจังซี่ครับสิเว้าให้เข้าใจครับ เพราะว่าบางเทื่อบางที่นี่เฮาจ้างนักแสดงหลายบ่ได้ เพราะว่าเฮาบ่ได้ขึ้นตรงกับบริษัท มันบ่มีบริษัทมารับซื้องาน ที่เห็นเขาเจ้าแสดงหลายๆคนหั่น เพราะว่าหนึ่ง ช่องเขาเจ้านี่มีบริษัทมารับซื้องาน ความยาว5 นาที10 นาทีนี่ เขาเจ้าซื้อ 20,000 30,000 มันก็เลยมีกำลังมาจ้างนักแสดงได้จ้างตัวละครได้ แต่ถ้าเฮานี่มาเปิดช่อง YouTube เปิดด้วยตนเองนี่ มันสิจ้างนักแสดงบ่ได้ครับ จ้างได้ก็จ้างได้บ่หลาย เพราะว่าช่องเฮาบ่ทันใหญ่รายได้บ่หลายนี่ ถ้าไปจ้างนักแสดง คนหนึ่งก็ประมาณ500หรือถึง1,000ต่อคลิป เพราะฉะนั้น2 คนก็1,000หรือ 2,000 3 คนก็ไปตามนั้น บานนี้รายได้ของ YouTube นี่คลิปหนึ่งนี่ต่อเดือนนี่ มันได้บ่ถึงพันเด้ครับ อาศัยว่าเอาหลายคลิปซื่อๆได้ คลิปหนึ่งนี่ได้บ่ถึงพันได้200 300ก็มีต่อเดือนหั่น เพราะฉะนั้นถ้าเฮาไปจ้างนักแสดงหั่น ไปบ่รอดครับ เพราะฉะนั้นเฮาก็เลยจ้างคนหลายบ่ได้ครับ นี่คือเหตุผลครับ สิเว้าสู่ฟัง บัดนี้มันมีหลายคนครับที่สนใจอยากเฮ็ดช่อง YouTube เพิ่นก็ทักมาถามพ่อใหญ่แฮก อยากมาเรียนรู้นำว่าซั่น ผมก็เลยว่าโอ้ยมาก็มาตัวครับ บ่ได้ห่วงวีซ่า เพิ่นก็ถามว่ามันยากบ่พะนะ ก็คือเว้าให้ฟังนั่นล่ะครับ อันว่ายากก็ยากว่าง่ายก็ง่าย แต่ว่าที่สำคัญนี่ เฮาต้องมีความรู้พื้นฐาน การใช้คอมพิวเตอร์ ต้องรู้ว่าไฟล์เสียงเป็นจังไดไฟล์ภาพเป็นจังได เรียนรู้การเฮ็ดโปรแกรม เพราะว่าเวลาเฮ็ดงานนี่มันมีปัญหาจุกจิกหลายแนว ถ้าเฮาบ่มีความรู้เรื่องพวกนี้หั่น ปัญหามันเกิดครับงานมันสิค้าง แล่นหาแต่ช่าง มันบ่แม่น เฮาต้องเป็นเองเฮาต้องเฮ็ดเองได้ ปัญหามันหลายปัญหามันจุกจิกครับ เดี๋ยวโปรแกรมนี้ไฟล์เสียงบ่เข้า เดี๋ยวโปรแกรมนั่นไฟล์ภาพบ่เข้า เพราะฉะนั้นถ้าเฮามีความรู้พื้นฐานแล้วหั่น เฮาก็สิสามารถลั่นงานได้ บ่ต้องแล่นหาช่าง ก็แค่นี้ล่ะ ที่เหลือการนอกเหนือจากนั้นก็คือความขยันหมั่นเพียร แล้วอีกประการหนึงนี่ เฮาก็ต้องมีใจฮักทางนี้นำครับ เพราะว่างานนี่มันต้องใช้ความพยายามใช้ความอดทนสูง นั่งอยู่หน้าคอมหมดมื้อหมดคืนผู้ใด ละบัดนี้ถ้าพี่น้องมีข่าวหรือมีหยังดีๆอยากให้พ่อใหญ่แฮกนำเสนอทางช่อง YouTube ก็สามารถส่งมาได้นะครับเด้อ บ่ว่าจะเป็นการทำอาชีพ หรือมีของดีแน่บ้านเจ้าของอำเภอเจ้าของจังหวัดเจ้าของ อาจจะเป็นการเฮ็ดอาชีพ ปลูกผักปลูกหญ้าเปิดร้านกาแฟเปิดร้านอาหาร หรือผู้ใดมีพรสวรรค์ทั้งร้องรำทำเพลง ฟ้อนงามเว้าม่วน เว้าตลก หรืออยากทักทายแฟนๆซื่อๆก็ได้ครับ หรือบางคนเฮ็ดช่อง YouTube ถ้าอยากให้พ่อใหญ่แฮกโปรโมทให้ก็ส่งรายละเอียดมาเด้อครับเด้อ ตามที่อยู่นี่ละ ครับเต็มใจสนับสนุนครับ <laughs> พอดีอาทิตย์ศูนย์เพิ่นนั่นติดต่อเข้ามาแล้วครับ ทีมงานถ้าพร้อมแล้วก็ขึ้นจอเลยนะครับเด้อ สวัสดีครับที่ศูนย์ครับ
ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ
<laughs> ไปยังไงไปเที่ยวภาคเหนือหัน
โอ้ยตื่นเต้นหลาย
โอ้วิวงามตัวละเนาะ
บ่คือบ้านเฮาได
โอ้
พูดน่ะ บ้านเมืองเขาเจ้าก็บ่คือบ้านเฮาได
ครับ
พูดน่ะเมืองสวนผักสวนหญ้าเขาเจ้าดูพูดน่ะ ขนาดดินค่อยๆแห้งๆเขาเจ้าก็ยังปลูก เขาเจ้าดูมันแท้บ้านเฮาน่ะนะดินเรียบปานใดก็บ่อยากปลูก
<laughs>
<laughs>
ไปทางไหนเบิดละทีมงานไปนำกันหัน
โอ้ยเขาเจ้าพากันไปวัดตัวครับ ไปไหว้พระว่าสั้น
โอ้ก็จะไปไหว้พระ
แต่ว่าผมบ่ไปอันผมอยากมาสำรวจมันหมู่บ้านชาวเขาสนุก
ครับ
อุ้ยบ้านเขาเจ้าไปอยู่คือหยังนี่ อันผู้ชายได้เมียหาคนเจ็ดคนผู้น่ะ
โอ้ ไปนั่นบ่
จะมาขอยมาสืบเมืองนี่ละมันเป็นจะได้น้ำเขาบ่สนุก
<laughs> ไว้จะมาตายก่อนบ่ละพ่อ
ไม่จะบ่ไหวจะบอก <laughs> โอ้ยเสียดายแต่เขาเจ้าบอกภาษาเฮาบ่ได้
ครับ
ถามไม่ยังไงมีแต่สันหัวผู้ใดก็ได้ อันเมื่อกี้นี่ไปถามผู้ชายคนหนึ่ง อันว่าได้มีหาคนพะนะ
ไปนั่นบ่
ก็เลยถามเพิ่นมาจังซี่ อันเจ้าได้เมียหลายคนป่านนี้เจ้าเห็นเฮ็ดหยังสู้เมียกินมาสนอก โอ้ยมีแต่สันหัวเฮาถามหัน
เอา
ก็สิไปว่าบ่ได้เห็นหยังต้นเนาะมีแต่สันหัวเนาะ มันนี่ก็เลยถามว่าอัน เอาเมียเจ้าทั้งหาคนเห็นหยังสัน ว่าซั่น เมียก็บ่ได้เห็นหยังสรุปแล้ว บัดสิเว้าเราว่าสันแต่เกิงว่าซั่น
เอากูว่าจังซั่น
<laughs>
ไม่หยังล่ะซั่นแต่เกิง
โอ้ยก็จักแล้วเนาะภาษาเขาเจ้าเนาะ
โอ้ภาษาเขาเจ้า
จะฟังรู้เรื่องซะบ่
โอ้สรุปว่าบ่ได้เห็นหยัง สันแต่เกิง
<laughs> อันผัวก็บ่ได้เฮ็ดหยังสั่นแต่เกิงว่าซั่น
เออ
เมียก็สั่นแต่เกิงคือกันเอาสั่นแต่เกิงกับสั่นแต่เกิงว่าซั่นออก สรุปแล้วก็เลยบ่รู้เรื่อง
โอ้ย <laughs> อันบ่กลับง่ายบ่ครับหั่น
โอ้ยยังครับยังบ่ทันกลับง่ายครับ ประมาณ 6-7 มื้อพุ่นละ หาได้เมียแถวนี้จะค้นสะดอก
โอ้สิหาเมียซะก่อน <laughs> เออเอา สะดวกเมื่อใดจังมาสั่น
เอาหาเมียแถวนี้เนาะหามันได้เนาะ
<laughs> เอาแล้วมันบ่อันตรายบ่ครับ เคยได้ยินว่าประเทศข้างๆเขาเจ้ารบกันสนอก
ไม่ บ่มีได้ล่ะครับ ไม่มีซีรีส์อยู่ได้ล่ะ
โอ้
มันบ่ขามมาฟังไทยดอกเขาเจ้ารบกันก็ได้
เออ เออ เอาไม่ยังล่ะ
เว้ยระเบิดทันแล้ว
เว้ยนั่นแล้วข่อยว่าแล้ว ไอ้เฝ้ากลับมาเฝ้ากลับมา
โอ้ยห่ามเงยเนาะ เกือบเนาะนี่
ห่วยห่วยห่วยบ่แม่นเลยเนี่ย ไปเจอลูกหลงนี่เจ้าหัน
ยังมานี่แล้ว โอ้โหโอ้โหโอ้โหบ่แม่นแนวตัวนี้ เอาแค่นี้ก็เด้อแค่นี้ก็เด้อ
ครับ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  นั่นแหละว่าแต่บ่มีหยังบ่มีหยังหลายหัน มีแต่อยากไปเที่ยว อันอยู่บ้านเจ้าของนี่แล้วนะ ครับพี่น้องครับ สำหรับมื้อนี้ก็สมควรแก่เวลา ก็จะได้ลาพี่ลาน้อง อันขอบคุณที่รับชมและรับฟังครับ มื้อหน้าจะพ้อกันในหมู่ห้าพามวลครับสวัสดีครับ
ลุงพุ่มพวงเนาะ
มาหาขายของ ซื้อซอยข่อยเนี่ย เมื่อยย่างด้วยตากแดดมาดนเลยนี่มาไกลเลยนี่
ข่อยว่าแม่นอันหาบแห่
นัดเขียวเด้
บักนัด
มันบ่เหลือง แต่ว่ามันสุก
แม่นบ่มันคือเขียวอยู่
เขาเอิ้นบักนัดเขียว อันเหลืองๆกับบักนัดแนวหนึง
ขายจักบาทละ
บักนัดไทยบ้าน เอาจังสี่ซะ ทุกอย่าง10 บาทเห็นไหม
ทุกอย่าง10
เออ
โอ้ทั้งเบิดนี่10 บาท
เอ้ย อย่างละ10 บาทนั่นแหมว่ามันทุกอย่าง10 บาทเด้
หากินคนเลย เห็นว่าทุกอย่าง10 บาทขอยก็ว่าเบิดนี่10 บาทแล้วเนาะ
เอ้ย เจ้าก็เว้าไป ข่อยก็ขาดทุนแต่ยังบ่มาหอดเจ้าหุ่นละเนาะ เจ้าบ่อีโตนบ่แต่บักกล้วยนี่ก็บักน้อยบักใหญ่หนึงคุณ
เอาก็ยังว่าฟังแน่
แต่เบิ่งนู่นบักโม่นี่
ทุกอย่าง10 บาทก็สิเบิดทุกอย่างตัวเนาะ
ว่าจังสั่นเนาะบาทนี่
เอาว่างไว้ว่างไว้ จะหาบมากหาบมากค้อนเลยถุย
เออดึบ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  คุณน่ะ โอ้
เอามากยัง
ย เอาผู้ใดเนี่ยยายจง
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
จ้า
เอาไอ้เตี้ยป้า
มาไอ้มานั่งนี่เจ้า
ผู้ใดล่ะ ผู้ใดล่ะเตี้ย
ผู้บ่าวนางนั่นแหละจ้า
ไม่หยังล่ะ
เพิ่นทักทายสบายดีขอจับมือ
ไม่ สมัยนี้มันโควิดเขาบ่ให้จับมือสวัสดี
เอา
สวัสด
สวัสดี
ี
เอา
เอาชิดดาว
เอาไทยได้ดีบ่ล่ะเตี้ย
เล่นนิดหน่อยจ้ะ
โอ้
ได้นิดหน่อย
สปีกไทย
เอา อันคุยกันรู้เรื่องอยู่บ่ล่ะเตี้ย
โอ้ยก็ได้เด้บ่ได้เด้นะแม่
เอา เออ ยามนอนน้ำกันเด้สัน
เอามันก็ที่ยากอย่างก็ควกกันเลยเนาะ
<laughs> ภาษามือบ่
มาจังสันบ่ จ้าใช้ภาษามือเอารวดแม่เลย
พวกจังได
เอา
เจ้าก็หาสอนที่พ่อแดนไม่ใช่จง
อย่ายก ขึ้นอย่างนั้น
โอ้คันเฮ็ดจังสิ ลูกกันเลยแม่นบ่
จ้า
โอ้ย
เอ๊ะ มันบ่ตื่น
อัน แม่นมาหยังก่อละบาดนี้
โอ้ยบาจิพาอ้ายแล้วมาเบิ่งทำเลนี่นะจ๊ะ
ได้ยินว่าเจ้าสิขายครีมเดียว
เศรษฐีเศรษฐี
เอาเจ้าสิขายตัวใดว่าหรือเด้อบาดนี้ อันเพิ่นก็มีดอกที่อัน
จ้า
เราสิเอาไปเฮ็ดอีหยังล่ะทำเลนั่นสิอยากได้จักไร
อยากได้จักสองโพน
ว้า
ลองพ่นมันสิจักงานนะจะว่ามันสิจักตารางว่า
ห้วย
เอา
พ่นแรกก็อยู่ไรแรกพ่นที่สองอยู่ไรที่30ผู้เด้
โอ้เจ้าสิได้ขายอยู่ตัวนั้น
แบบว่า อยากได้ทำเลที่มีโพน
มีพ่น
มีปลาญาคา
โพนสูงๆนั่นบ่
จ้าแล้วก็มีป่าเนี่ยคาจักหน่อยจ้ะ
ป้าหยาค่ะ
จ้า
หกหกบ่เอาเป็นแปน
เอาหกหก
เอาหกหก
โอ้ฝรั่งสิอยากได้ที่มีพ่นว่าติ
จ้า
ห่วย เอา สิเอาไปเฮ็ดหยังล่ะคืออยากได้ที่มีพ่น
ที่เอาไปอ้อยนู่
โอ้ย ฝรั่งครัวหนู แต่ว่าแม่นสิมาหาซื้อที่ซื้อทางหากินเลยฝรั่งกันหนู มันสิมาหาที่กันหนูครัวหนูมือแรง
บ่ขาดทุนยายจง
เอา
สวนข่อยนั่น หนูพวกหลายคือหยังนี่
โอ้ยกระสันมือแรงเจ้าก็บอกมันมาการรถ
ถ้าเบิ่งล่ะเมีย ก็สิได้ออมหนูน้ำฝรั่งนั่นตัว <laughs> โอ้ย หากก็ได้ยินนี่ล่ะข่อยก็ได้
ทั้งหมดเท่าไหร่
ทุกอย่าง10 บาท
โอ้ดาริ่งเอาหมดเลย
จ่ายเงิน
บาทคือสิดีเถอะว่ะ
นี่จ้า
ไม่ขายละเจ้าเอา
ได้ขายเบิดเลย
อันนี้จ้า
ฮะ
เอา
โอ้ยเบอร์เด้อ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  เรียนอย่างยายจง
10 บาท
10 บาท เอา ทุกอย่าง10 บาท ได้อันหนึงแล้วนี่เด้อ10 บาทเด้อนี่10 บาทนี่
บ่แม่นหมดทั้งหมดบ่
บอ อันเดียว10 บาท ถ้าหมดนี่ก็80
ขาดทุน
ขาดทุน
โอ้ยพากันเฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้คือเป็นตะม่วนแท้
ป้า
แตงนี่นะ
ด
เอามาด
บ่
บ่เห็นโดนเห็นดีพี่น้องมาเบิ่งในบัดนี้พ้องแหม
เอา โอ้
โอ้
คือโพดคือโพดแต่นอกบาทนี่
โอ้ยส่วนที่เก็บเงินได้นี่2-3 เดือนพุ่นได้
บ่
เออมันธรรมดา
เส้นละจักบาทอันนั้นคือเส้นใหญ่คักแท้
โอ้ย5 บาท
ป้า
ฮะ
5 บาท
5 บาทเงินซื้อแท้ห้องนักแต่ว่า5
บ่
บาทคุณบอก
มันบ่แม่นหนัง5 บาท ไปซื้อมา5 บาท
ว้าย
ก็ว่าแม่นนัก 5 บาท
โอ้ยดอ
พากันเฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้
โอ้ยนั่งโสเลกันนี่ล่ะนี่มาซื้อซอยยาวันนี่แม่นหยังน้ำเจ้านั่น
มาขายของ
โอ้ยพากัน
ป้า ด
ทุกอย่าง 10 บาท
มากินข้าวปลา
ปัดปัดปัดพี่น้องมาเบิ่ง
เสียฝรั่งเพิ่นเหมาเบิดนี่
จะมาก้อยกุ้ง
กุ้ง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 ฝรั่ง
โอ
โอ้
กินเป็นบ่เตี้ย
อันนี้คนต่างชาติบ่นี่
้
เออ
โอ้ ฮัลโหล
How are
โอ
กุ้งสดๆได้ตัวนี้
you?
้ <laughs>
โอ้ยเต้นดงเดงดงเดงอยู่
กินเป็นบ่นี่กินเป็นบ่
ก้อยกุ้งก้อยกุ้ง
โอ้จักว่าก้อย
อันนี้เอเลี่ยนเอเลี่ยน
โอ้
อ๋อ
เอเลี่ยน
กุ้งเจนกุ้งเจน
ว้า
<laughs> กุ้งเต้นมาสั่นพี่
จังซี่มันเป็นจังซี่สิบอกข่าวดีเด้อบัดนี้เด้อ บุญมาเพิ่นสิออกมาได
บุญมาสิมานี่
เออกำลังสิมานี่
เว้ย
อุ้ย
อุ้ยอยากสิได้เห็นบุญมา
ขั้นสั่นข่อยบ่ขายดอก อันนี้
เอา เออ
ข่อยสิไปฝากบุญมา
ปกติแล้วเพิ่นสิบ่ค่อยออกมาให้เฮาเห็นได้ อันนี้ถือว่าเป็นบุญตาได้นี่
คอยจะเอากุ้ง
นี่แล้วจักหน่อยก็ออกมานี่
โคโยตี
โอ้เสียงไปก้อยบอก
จ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวรอบุญมาก่อนบุญมากำลังจะมา
มาก่อนเจะเคยเห็นอยู่สันบ่
รอดูบุญมาก่อน
รู้จักบุญมาไหม
บุญมาพันดี
บ่โอ้
นั่นดินั่นดินั่นดิมาแล้ว
เออ
มาแล้ว
มาแล้ว
มาแล้ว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 
จักอุ้ย อุ้ยมาแล้วมาแล้วอย่าวันเลยกำลังจอดรถแล้ว
มาแล้ว
ด
โอ้ยนี่บ่บุญมา
เออ
โอ้ยเป็นจังชัน
บุญมาพันดวงเนี่ย
เฮ้ยข้อยก็ว่าแม่นบุญมาเจ้าของทีวี
บุญมา
อันนี้ก็บุญมากคือกัน
บุญมาหยังนี่
บุญมาหากุ้ง
เอา
โอ้ย อุตส่าห์ดีใจ
จะมากินข้าวปลา
สิตอนบ่นอสันของฝากนี่
บุญมา
เอาไว้ขาย
เนาะ
กุ้งเจน
บุญมากุ้งเต้น เอาฝรั่งกินเป็น
ลาเล่น
เอาครับ
กลับไปนอนเล่น
ไปนอนเว้น
จ้าบ๊ายบาย
เอา
มือแรงชิมาครัวหนู
จ้าลากันจ้า
เอาเมื่อแล้วบ่
จ้าบ๊ายบายจ้า
เอา บายบาย
บายบายแม่เท่า
โอ
บ่เท่าบ่เท่า
้ ก็ได้พวกฝรั่งค่ะ
บ่เท่า
คือย่างท่านั่นบัดนี้ เอาอย่าจงคือย่างจังสั้น
เอา
ย่างบน
ฝรั่งคือยางจังชัน ตอนมากก็คือยางดีๆอยู่
เออ
โอ้ยเสีย ฝรั่งเสียเสร็จ